สวัสดีค่ะพี่นะคะเราจะพาทุกคนมารับของฟรีค่ะ จะเป็นหมวกนักเวทนะคะ เป็นเหมือนกับพ่อมดแม่มดเนี่ยอะไรแบบนี้นะคะ นี่จะเป็นตัวอย่างการใส่นะแจกฟรีนะคะ ด้วยกันเยอะมากๆเลยทั้งหมด สองหมื่น ชิ้นด้วยกันค่ะ แบบที่แจกของฟรีนะคะ จะเป็นแบบนี้เลย Walmart Discovery นะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์แบบให้ใต้คลิปนี้ค่ะสำหรับวิธีการรับของฟรีนะคะ เมื่อเราเข้ามาใน map แล้วเนี่ยก็จะมาเจอนะคะ เป็นปุ่ม Quest ตรงนี้ก็จะมีเป็นปุ่ม Free จี ซี นั่นเองก็จะมาเจอนะคะ เป็นหมวกอันนี้นั่นเองค่ะ วิธีการรับของฟรีนะคะ เขาบอกให้เราเนี่ยเล่นมินิเกมของเขานะคะ ที่มีชื่อว่า Hot Potato ค่ะ ให้ครบทั้งหมด ห้า เกมนะคะ ซึ่งเกมนึงเนี่ยจะมีเวลานะคะให้เราเล่นเนี่ยประมาณ สาม นาทีนะคะ ซึ่งจะแพ้หรือว่าชนะเนี่ยไม่สำคัญนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยจะต้องเล่นให้ครบทั้งหมด ห้า เกมให้จบค่ะ เราจะออกจากเกมก่อนไม่ได้นะคะ วิธีการเล่นนะคะ เมื่อเราเข้ามาในเกมแล้วเนี่ยให้ทุกคนนะคะ ยืนรอก่อนนะ แล้วทางด้านขวามือนะคะ เขาจะมีเป็น pop-up เนี่ยเด้งขึ้นมานะคะ ให้ทุกคนเนี่ยกดจอยนะคะ หากว่ามินิเกมนะคะ มันชื่อ Hot Potato นั่นเอง เราจะต้องมากดจอยด้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็รอเวลานับถอยหลังเพื่อเข้าสู่เกมนั่นเองค่ะ โดยเกมนึงนะคะ เขาก็จะมีเวลาให้เราเล่นเนี่ยประมาณ สาม นาทีนะคะ เราเนี่ยจะต้องเล่นให้จบเกมด้วย ไม่ว่าเราจะแพ้หรือชนะนะคะ จะต้องยืนรอให้เวลาเนี่ยมันหมดลงให้จบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะ ด้านล่างนะคะ จะมีเวลานับถอยหลังเลย สาม นาทีนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นนะคะที่เราเนี่ยไปเล่นมานั่นเองนะ เราก็จะพามาดูค่ะว่ามันเป็นยังไงนะคะ อย่างอันนี้นะคะจะเป็นตัวอย่างนะ ก็จะเดินไปให้ดูนะคะ โปเตโต้เนี่ยมันจะเป็นกล่องวอลมาร์ทนั่นเองนะคะ หากว่าใครเนี่ยได้รับกล่องนะคะ แล้วเวลานับถอยหลังบนหัวเนี่ยมันหมดลงนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยถืออยู่นะคะ ก็จะระเบิดนั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอย่างนี้นะคะ เราตายนะ ก็จะต้องรอนะคะ จนกว่าเวลาข้างล่างเนี่ยเขาจะหมดลงนะคะ จนถึงศูนย์นั่นเอง ถ้าเกิดว่าเวลาหมดลงแล้วนะคะ ก็จะนับนะคะว่าเราเนี่ยเล่นไปหนึ่งเกมนั่นเองค่ะ พอเรามาเช็คนะคะ ตรง quest ด้านล่างตรงนี้เนี่ย เราก็ไปกดนะคะ เป็นฟรี จี ซี เนี่ยมาดูนะคะ มันก็จะขึ้น หนึ่งทับห้า นะคะ ก็จะขึ้น process เนี่ยว่าได้เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับเกมแรกทำให้ครบนะคะ แบบนี้ทั้งหมด ห้า เกมค่ะ ยืนรอนะคะ ทางด้านปุ่มด้านขวามือเนี่ย มันจะมีนะคะ ให้เราเนี่ยจอยมินิเกมนะคะ เป็น Hot Potato นั่นเอง หากว่ามันมีชื่ออื่นขึ้นมานะคะ ก็ไม่ต้องเล่นก็ได้นะ ให้ทุกคนนะคะ รอจนกว่ามันจะขึ้นว่า Hot Potato ค่ะ แล้วก็เล่นให้ครบนะคะ ทั้งหมด ห้า เกม ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้เลยนะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายค่ะ